สอบตำรวจคณิตออกอะไรบ้าง ในการสอบตำรวจนะครับใช้ชื่อวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป ซึ่งมันก็เหมือนสอบราชการอื่นๆ แต่ว่ารายละเอียดเนื้อหาข้างในเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร เพราะฉะนั้นใครที่สอบราชการอื่นมาแล้วมาสอบตำรวจเนี่ยอ่านยึดแบบเดิมอันเนี้ยอ่านไม่ตรงแน่นอน เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างของมันอยู่ การสอบนายสิบตำรวจหรือนายร้อยตำรวจวุฒิป.ตรีทุกสาขา ขอบเขตก็จะออกเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูน้องจะได้อ่านตรงแล้วเราก็จะได้สอบติด ระเบียบการอันนี้พี่เอามาจากกองการสอบคณิตหรือความสามารถทั่วไปเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างเนาะ1ความคิดเชิงเหตุผล เหตุผลก็เหตุผลเชิงตรรกะอุปมาอุปไมยอนุกรม มิติสัมพันธ์ มิติสัมพันธ์ก็ให้ดูมุมมองรูป เช่น มีรูปเป็นลูกบาศก์มา แล้วก็ถามว่ามองด้านนี้จะเห็นภาพแบบไหน อนุกรมก็ 2 4 6 และตัวเลขถัดไปคืออะไร ถัดมาอันนี้นี่แหละเป็นการคำนวณเป็นคณิตศาสตร์ที่เราเรียนตอนม.ต้น ตอนประถม 1. การคำนวณพื้นฐานนะครับ บวกลบคูณหารเศษส่วนปกติเลยที่เคยออก เปอร์เซ็นต์ร้อยละการเทียบบัญญัติไตรยางศ์การแก้สมการอสมการ เซตตรรกศาสตร์ความน่าจะเป็น การแจกแจงความถี่ ตารางกราฟ การหาค่ากลาง และการวัดการกระจายหนักเรื่องสถิติ แต่ภาพรวมนะในส่วนการคิดเชิงคำนวณหรือคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันมาออกสอบม.ต้นเกือบทุกบทม.ปลายก็จะแตะเซตกับตรรกศาสตร์ ในส่วนเชิงคำนวณหรือคณิตออกค่อนข้างเยอะมากกว่าเชิงเหตุผล ถ้าสอบราชการสนามอื่นเนี่ยเชิงเหตุผลเขาจะมากกว่า เช่นคุณไปสอบกพ.เชิงเหตุผลนี่เยอะเลย ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่มาตอบ